สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่แสมสารนะครับ เรามาทริปดำน้ำตกหมึกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แสมสารเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไป เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เพื่อจะเตรียมตัวไป ดำน้ำนะครับ วันนี้เราเลือกพักกันที่น้าพล โฮมสเตย์นะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เราจะไปห้องพักที่เราจองไว้นะครับผม มาที่ชั้นสองครับเพื่อนๆ นี่ครับ เจ๋งไหม ซีวิวเลยครับผมเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ห้องครับ เราก็จะเจอกระชังปลาครับ เราอยู่ที่สกายวิว สองนะครับเพื่อนๆนี่ห้องนี้เลย เข้าไปกัน เป็นไง โอ้โห สุดยอด ยอดไปเลย นี่นะครับ ก็กำลังจะไปดำน้ำกันนะครับเพื่อนๆจองไว้รอบเที่ยงครับผมนะครับ วันนี้อากาศเป็นใจมากไม่มีแดดนะครับแล้วก็ไม่มีฝนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเขาจะคิดถ้าเกิดเราทำอุปกรณ์สูญหายเนี่ยจะ เสียชิ้นละพันนะครับยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปดำน้ำกันครับ ไปดูกันครับว่าแสมสารก็ สวยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ let's go
พี่จะถูกปรับชิ้นละหนึ่งพันบาท พยายามรักษาของตัวเองไว้ดีๆ
อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำการอุปกรณ์ดำน้ำนะครับเพื่อนๆถ้าอุปกรณ์สูญหายจะมีค่าใช้จ่ายหนึ่งพันบาทนะครับ
จมมันจะจมอย่างไวเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีค่าเข้าอุทยานคนละห้าสิบบาทให้พี่เตรียมด้วยนะคะ ขอโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง add ไลน์เดี๋ยว
นะครับ ไม่สวยลื่น ก็คืออะไร อันนี้คือ ทางไปโรงเรียนนะครับ
แต่ไอ้นี่มันก็จะรัด
บอกให้ถอดไปเลยไม่ต้อง
แต่ลงมาดำน้ำต้องตอบตายเลย
อันนี้ก็คือจะเป็นไกด์นะครับ ที่จะพาเราไปดำน้ำวันนี้นะครับ
ข้อตกลงไม่กี่อย่างนะข้อแรก พยายามฟังพวกผมหน่อยนะครับเพราะบางทีมีคลื่นใต้น้ำมีสายน้ำแรงถ้าพี่ปล่อยเล่นนะดูเลยพี่เพิร์ดหายพี่ไปนู่นแล้วมันจะดึงเวลาของกันและกันนะครับเราจะได้ไปเล่นเล่นได้น้อยลงนะครับแล้วถ้าใครอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แนะนำนะพี่เวลาเรือ อ่าแล้วเวลาโพสต์มานะครับ ขาปากมือทุกอย่างรู้หมดโอเคนะ โอเค อ่าอย่าลืมนะครับใครยังรักโกโปรักโทรศัพท์กดที่นะ
มีหนึ่งคนนะครับทัวร์เรือนะครับ
จ่ายครับ
อันนี้เราก็จะแวะที่อุทยานนะครับ ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทครับมาถึงแล้วครับผมใช้เวลาไม่เกินห้านาทีกัน
อ่ะพี่วันนี้ลูกก็จะได้สวยประมาณนึงนะมันจะไม่สวยเหมือนตามในเพจนะใช่ครับ แต่นี้อย่างถ้าคุณ
ที่จุด
แอดทัวร์จีน
อันนี้เรามีอาม่าอาม่ามาด้วยนะครับอาม่าจีนนะครับมาด้วยนะฮะ อันนี้คือเวล
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
นี่ไม่ใช่เหรอที่ทำกับข้าว อันนี้อะไรนะนี่นั่นน่ะ แล้วก็มาถึงนะครับ จุดดำน้ำครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้เลย
อ่าครับ
มีฝนตกนิดหน่อย
เช็คคำใต้มายังยังอยู่ไหม
โอ้ยสบาย
เออ เนี่ยพี่นั่งสปีดโบ๊ทแถมเรือไวกิ้งเลย
อ๋อตอนนี้ที่ดำน้ำอ่ะ
กิจกรรมดำน้ำของพวกเรานะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ่ายรูปใต้น้ำนะครับ โอ้ยหินหินทิ่มหินทิ่ม มันมีหินนะครับ ทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ เจ็บมาก ครับที่เรามาเช่าเรือดำน้ำครับที่นี่ก็บริการดีมากนะครับ มีน้องไกด์คอยให้บริการแนะนำแล้วก็มีช่างภาพด้วยนะครับช่างภาพโคตรเจ๋งเลย ครับตอนนี้เราก็กำลังถ่ายภาพใน เซิร์ฟอยู่นะครับ
อาปากพี่อาปาก พี่อาปากอาปากหายใจอ่ะนั่นแหละครับ
ตอนนี้พวกเราก็มารออยู่กลางทะเลนะครับ เพื่อจะมาดำดูปลาดวงนีโม่กันครับผม
พี่พี่ใจคุณว่ายเล่นครับบอก
นี่ชะตากรรมของน้องๆนะครับที่เตรียมตัวจะดำน้ำต่อนะครับผม
หนูคิดว่าหนูควรอยู่เฉยๆนะ
ถ่ายกับน้องนีโม่นะครับเหนื่อยหน่อย แต่ก็โอเค
พี่ได้ไปถ่ายยัง
นี่นะ
เดียวเหรอคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ เข้มมากค่ะหนาวมากค่ะ มาทุกวันโม่ค่ะแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้ากี่รอบ
โอเค
แต่งหน้ากี่รอบแล้วค่ะ
เอา
กี่รอบ
รอบสามรอบแล้วครับ จากที่ดำน้ำกันเรียบร้อยนะครับก็สภาพอากาศครับ แต่ละคนครับ ไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้แผลมาหนึ่งแผลครับ ปะการังนะครับบางไม่ตกเลย นี่เราก็กำลังกลับที่พักกันนะครับเพื่อน ดำน้ำเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะกลับเข้าห้องพักนะครับผมก็ที่นี่บรรยากาศโอเคเลยครับเพื่อนแล้วนี่ครับดูเลยมีหมาทะเลด้วยเพื่อนๆดูไหมครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์ที่เรา พักในคืนนี้นะครับ อาบน้ำเสร็จนะครับเราก็มาเดินที่ตลาด คิวที่ตลาดอะไรนะคิว ตลาดนะครับตลาดแสมสารนะครับ ก็มาดูซีฟู้ดครับผมเพื่อจะไปทำกินเย็นนี้นะครับผม โอ้โหโคตรน่ากินเลย หลังจากที่เราซื้ออาหารทะเลเสร็จแล้วนะครับ เราก็รีบตรงดิ่งกลับที่พักครับผมนะครับ เพื่อจะไป enjoy eating นะครับในมื้อเย็นแล้วก็คืนนี้เรามีทริปตกหมึกต่อนะครับผมนี่คือวิวระหว่างทางกลับโรงแรมนะครับที่พักนะครับ ก็วิวสวยเชียวนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดไปนะครับ ไม่มีแดดอากาศสดชื่นครับเพื่อนๆกลับที่พักกันครับ ไปกันเลย เราก็กำลังจะไปตกหมึกกันครับผมเพื่อนๆนะครับ ก็จะตกประมาณหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเรา ก็ไปดูกันครับว่าจะตกได้กี่ตัวนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับก็ตกหมึกนะครับดูซิว่าจะได้กี่ตัวนะครับเพื่อนๆดูกันเลย
เอาไหม อันนี้ใครบ้าง
เย้ ได้แล้วครับได้แล้ว โคตรเจ๋งนะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
อ่าพี่เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวผมพี่ผมเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเป็นไว้ให้ก่อนไหม ให้ผมเลี้ยงเป็นไว้ให้ก่อนไหมเลี้ยงเป็นปุ๊บแล้วพอก่อนกันดำอ่ะผมจะให้พี่ถ่ายรูปทีเดียวกันเลยทีเดียว
ฝึกกันแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหลุดครับ หลุดครับ หลุดครับ เป็นผ้าผ้านะครับ ผ้านะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านนะครับ เราก็มาแวะกันที่ตลาด ซีฟู้ดซื้อซีฟู้ดกลับบ้านนะครับผม ก็ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากครับ มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งดำน้ำมีการถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของตกหมึกด้วยนะครับยังไงก็ว่างๆก็หาโอกาสมาเที่ยวครับแสมสารใกล้นิดเดียวครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ